สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ป้าสิพามาเฮ็ดเชื่อมปาล์มเด้อค่ะ ลูกปาล์มหางกระรอกค่ะ บ่แม่นปาล์มน้ำมันเด้อค่ะพี่น้อง ปาล์มหางกระรอกค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะต้นเพิ่นค่ะพี่น้อง จะเป็นต้นสูงๆ ต้นยาวๆ แนวนี้ค่ะ บ่มีง่าเนาะนะคะ คล้ายๆ ต้นหมากสงค่ะ แต่บ่แม่นหมากสงเด้อพี่น้อง เป็นปาล์มค่ะ ปาล์มหางกระรอก บ้านพี่น้องมีก็ลองสังเกตเบิ่งค่ะ ลักษณะต้นจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ลูกกินได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมาเอาออกจากแซงค่ะพี่น้อง เอาขั่วออก เพราะว่ามันจะได้ทุบง่าย นี่ค่ะ แผนกทุบนะคะ มีสองแผนกเด้อค่ะ แผนกเอาขั่วออกนะคะ ให้มันทุบง่าย แล้วก็แผนกทุบนะ แผนกนี้จะใช้กำลังแหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะพอทุบออกมาแล้วจะเป็นลูกขาวๆ จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ขาวๆ นิ่มๆ แหน่นะคะ นี่ค่ะ แผนกเอาขั่วออกเนาะนะคะ นี่เบิ่งหน้าตาผู้เฮ็ดมีแต่ผู้จบๆ งามๆ เด้อค่ะ เฮ็ดซอยกันค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นแซงเลยค่ะ เอาออกมาเป็นแซง เฮ็ดซอยกัน กินหลายๆ คนจั่งแซ่บค่ะ นี่ค่ะ เอาขั่วออกก่อนนะคะ เวลาทุบแล้วเนื้อจะออกมาง่ายค่ะ นี่ค่ะ เป็นปาล์มหางกระรอกเด้อค่ะ บ่แม่นหมากเคี้ยวเด้อพี่น้อง บ่แม่นหมากสงหมากเคี้ยวค่ะ บ่แม่นปาล์มน้ำมันนะคะ เป็นปาล์มหางกระรอกค่ะ บ้านผู้ใดมีก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ต่อยเบิ่งหน่วยหนึ่งก่อนค่ะ ถ้าหน่วยมันพอดีกินนะคะ เฮาจั่งเอาลงมาเบิดแซงนะคะ ถ้ามันแก่นะคะ ก็จะมีลูกสีเหลืองคือจั่งหมากสงนะคะ ถ้ามันแก่แฮงก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะมันแข็ง เฮาต้องเลือกช่วงที่พอดีกินค่ะ ต่อยลงมาเบิ่งหน่วยหนึ่ง ผ่าเบิ่งก่อนค่ะ ถ้ามันพอดีกินก็เอาลงมาเบิดนะคะ ก็เอามาเชื่อมค่ะ มาเชื่อมหรือว่ามาเฮ็ดกะทิ เฮ็ดของหวานก็ได้เบิดค่ะ บางท่านก็เฮ็ดเป็นตากแห้ง เชื่อมตากแห้งก็แซ่บคือกันค่ะ นี่ค่ะ ได้บักหลายค่ะพี่น้อง เปลือกกองจูนพูนค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะเปลือก เปลือกนี่บ่ได้เอาไปไสเด้อค่ะ นี่ค่ะ หน่วยเพิ่นสิคล้ายๆ กับบักพร้าวน้อยเนาะนะคะ คือจั่งหน่วยบักพร้าวน้อยนี่ค่ะพี่น้อง นี่เอาขั่วออก เอาหัวมันออกนะคะ เพราะเวลาเราทุบจั่งซี้นี่ค่ะ มันจะทุบง่ายนี่นะคะ ทุบออกง่าย เอาแช่น้ำนะคะ ป้าแช่น้ำเกลือเด้อค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะเอาออกมาแล้วมันสิมีเป็นเปลือกข้างในอีกเด้อค่ะ เป็นเหลืองๆ นะคะ นี่ค่ะ ต้องขูดออกคือกันค่ะ บ่คันซั้นเพิ่นสิฝาดเนาะนะคะ นี่ค่ะ แผนกขูด หลังจากที่เอาออกจากหน่วยแล้วต้องมาขูดออกเด้อพี่น้อง เฮ็ดยากยากค่ะ แต่ว่าก็แซ่บค่ะ เฮ็ดแล้วคุ้มค่า นี่ค่ะ ขูดออกแนวนี้ค่ะ ขูดทุกหน่วยเลยค่ะ บ่ซั้นเพิ่นสิฝาดเนาะนะคะ ขูดล้างน้ำค่ะ นี่ค่ะ ก็มาล้างน้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ล้างให้สะอาดให้ขาวค่ะ หน่วยงามงามค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หน่วยเบิ่งใกล้ๆค่ะ เบิ่งเผินๆคล้ายๆกับเงาะเนาะค่ะพี่น้องนะคะ กับเฮาจะเฮ็ดเชื่อมเงาะค่ะ ล้างให้สะอาดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะมีความฝาด ถ้าเฮาล้างเปลือกออกบ่เบิดนี่ฝาดเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะกินบ่แซ่บค่ะ รสชาติในการเชื่อมการเฮ็ดของหวานมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ได้หม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แซงหนึ่ง นี่ค่ะ เบิ่งลักษณะใกล้ๆค่ะ เฮาล้างเรียบร้อยค่ะ ขาวจูนพูน คล้ายๆเงาะเนาะค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าบ่มีเมล็ดเด้อค่ะข้างใน ข้างในนี่เป็นหนึบๆนี่ค่ะ แบบนี้ ป้าจะเอามาต้มอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ เพื่อลดความฝาด ต้มน้ำเปล่าเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ ลดความฝาดนะคะของเพิ่นนะคะ ย้านเพิ่นยังมีเปลือกติดนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ป้าสิทิ้งไว้นิดนึงนะคะ แป๊บเดียว นี่ค่ะ ก็เอาน้ำต้มออกค่ะ หลังจากนั้นป้าสิเชื่อมเด้อค่ะ บัดนี้ นี่ค่ะ เฮาใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปค่ะ พอท่วม ท่วมพอดีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ส่ำนี้ค่ะ เฮาสิเชื่อมด้วยน้ำตาลนะคะ แต่ว่าป้าสิใส่ใบเตยนำเด้อค่ะ นี่ค่ะ ป้าใส่ใบเตยนำนะคะ เพิ่มความหอมค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอมความละมุนนะคะ ของน้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สิใส่ประมาณครึ่งกิโลเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดมักหวานแฮงก็ใส่ลงไปอีกก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ เกลือแกงบ้านเฮานั่นแหละค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานกลมกล่อมเนาะนะคะ คนๆๆนิดนึงค่ะ ให้เข้ากัน ป้าก็จะเชื่อมไปประมาณ 40 นาทีค่ะ ประมาณ 30-40 นาทีนะคะ มาเบิ่งว่าน้ำเฮามันงวดลงหรือยังนะคะ เชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไฟอ่อนเด้อค่ะ บ่ใส่ไฟแฮง ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ย หอมแฮงค่ะพี่น้อง หอมใบเตยค่ะ รสชาติก็สิหวานกลมกล่อม หอมใบเตย เนื้อก็สิเป็นนุบๆค่ะ เนื้อของลูกปาล์มจะเป็นนุบๆนะคะ คล้ายๆลูกชิดหรือว่าลูกจากเนาะนะคะ คล้ายๆลูกชิดลูกจากค่ะ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ งวดพอใช้ได้แล้วค่ะ สิบ่ให้แห้งแฮงเด้อค่ะ เพราะว่าเราจะเฮ็ดเป็นแบบลอยแก้วเนาะพี่น้องนะคะ ให้มันมีน้ำนำค่ะ บ่ได้เชื่อมแห้งเด้อค่ะ นี่ค่ะ จะใส่เป็นกะทิก็ได้ค่ะ ใส่น้ำกะทิหรือว่าน้ำแข็งก็ได้พี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ รสชาตินี่จะเป็นหนุบๆนะคะ คล้ายๆลูกชิดค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ